ค่ะก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็เข้าสู่เรื่องคำที่ยืมมาจากภาษาสันสกฤตค่ะ หลังจากที่ชั่วโมงแล้ว เราเรียนเกี่ยวกับภาษาบาลีไปแล้วนะคะ วันนี้ครูจะให้หลักในการสังเกตคำที่ยืมมาจากภาษาสันสกฤตทั้งหมด 7 ข้อนะคะเรามาดูไปพร้อมกันทีละข้อเลยค่ะ ข้อ 1 ค่ะ เราจะสังเกตจากพยัญชนะนะคะ ภาษาสันสกฤตจะมีพยัญชนะ 35 ตัวค่ะ คือพยัญชนะ 35 ตัวนี้ก็มาจากพยัญชนะบาลีทั้งหมด 33 ตัวก็คือเรายกมาหมดเลยนะคะ แล้วก็บวกเพิ่มอีก 2 ตัวก็คือสอศาลาและสอฤาษีนะคะ มันก็จะทำให้เราสังเกตง่ายยิ่งขึ้นนะคะว่าถ้าเจอตัวไหนที่เป็นสอศาลาหรือสอฤาษีคำนั้นจะไม่ใช่คำที่ยืมมาจากภาษาบาลีแน่นอน แต่จะเป็นภาษาสันสกฤตนะคะ อย่างเช่นคำว่า กษัตริย์ ศึกษา เกษียณพฤกษ์ ศีรษะ แบบนี้เป็นต้นค่ะ แต่ก็มีบางคำนะคะที่เราจะต้องยกเว้นค่ะที่เป็นสอศาลาสอฤาษีซึ่งไม่ใช่คำสันสกฤตไปเสียหมดนะคะ อย่างเช่นคำว่าศอกคำว่าศึกคำว่าเศร้า คำว่าสอศก ดาด กระดาษ ฝรั่งเศส ฝีดาษ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งบางคำก็มาจากภาษาเขมร และบางคำก็เป็นคำไทยแท้นะคะ ก็ต้องดูหลักเกณฑ์อีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ อันนี้สำคัญมากนะคะคำที่ยืมมาจากภาษาสันสกฤตมีหลักการสะกดที่ ไม่แน่นอนนะคะ ไม่มีหลักการสะกดแน่นอนไม่ตายตัวเลย สันสกฤตอยากเขียนแบบไหนก็เขียนนะคะ อยากสะกดแบบไหนก็สะกด เราก็เลยจะรู้สึกว่าคำไหนที่เขียนแปลกๆนะคะ อ่านยากๆมักจะเป็นคำที่มาจากภาษาสันสกฤตค่ะ แล้วก็จะไม่ได้สะกดกันตามวรรคเหมือนบาลีนะคะ ไม่ใช่ก็คือจะสะกดข้ามวรรคกันไปเลยค่ะ ไม่ได้กำหนดตายตัวนะคะ อย่างเช่นคำว่า อัปสร เกษตร ปรัชญา อักษรแบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆคำมากนะคะ ที่จะเขียนแบบแปลกๆนะคะ ค่ะต่อไปค่ะ สังเกตจากสระนะคะ สระนะคะ ก็ยกมาจากบาลีทั้ง 8 ตัวค่ะ ก็คือ a r e e u u a o แล้วก็บวกเพิ่มไปอีก 6 ตัวนะคะ เพิ่มไปอีก 6 ตัวก็คือ รึ รือ ลึ ลือ แล้วก็สระไอ และสระเอานะคะ ถ้าเราเจอลึลือลึลือไอเอาเนี่ย แสดงว่าเป็นสันสกฤตแน่นอนไม่ใช่บาลีนะคะ ก็คือจะง่ายไปนะคะ อย่างเช่นคำว่าฤาษีนะคะ ถ้ามีสระเหล่านี้อยู่นะคะ และสะกดไม่ตรงตามมาตราด้วยนะคะ จะเป็นสันสกฤตแน่นอนค่ะ อย่างเช่น คำว่า ตรีนามัยนะคะ ไอสวรรค์ เสา ไปรษณีย์ ฤาษี คฤหาสน์แบบนี้เป็นต้นนะคะ มีอีกหลายคำเยอะมากนะคะคำที่เขียนยากๆนะคะ ไม่ตรงตามมาตราค่ะ เป็นสันสกฤตทั้งหมดค่ะ 4 ค่ะ สังเกตจากตัวสะกดพยัญชนะควบกล้ำค่ะ ก็คือดูที่ตัวสะกดนะคะ ภาษาสันสกฤตเนี่ยนะคะ จะมีคำควบกล้ำข้างท้ายนะคะ อย่างเช่นคำว่าจักรเห็นไหมคะ เราจะรู้สึกว่าทำไมมันไม่จอจานไม่หันอากาศกอไก่ก็จบ ทำไมต้องมีรอเรืออีก ถ้าเราเจอคำแปลกๆแบบนี้สันสกฤตแน่นอนค่ะ จากอักบุตรสตรีศาสตร์ อาทิตย์จันทร์แบบนี้เป็นต้นนะคะคำบางคำเนี่ยเราเอาไปชนนะคะ หรือว่าไปสมาสกับคำอื่นก็จะเป็นคำสมาสนะคะ ก็จะเปลี่ยนการอ่านไป อย่างเช่นคำว่าอักก็จะอ่านว่าอัคระนะคะ อย่างเช่นอัครมเหสีแบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไป 5 ค่ะ สังเกตจากคำที่มีคำว่าเคราะห์นะคะคำที่มีคำว่าเคราะห์อยู่ในคำนั้นส่วนใหญ่จะเป็นสันสกฤตค่ะ อย่างเช่นคำว่าพริเคราะห์ สังเคราะห์ อนุเคราะห์ แบบนี้เป็นต้นนะคะ วิเคราะห์นะคะ พิเคราะห์ วิเคราะห์นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 6 สังเกตคำที่มีตัวทอมนโทค่ะ ทอมนโทนะคะ อย่างเช่นจุฬา กีทา ครุฑ มนเทียน จันทานนะคะ ถ้าเป็นบาลีจะสังเกตที่รอจุฬา ถ้าเป็นสันสกฤตจะสังเกตที่ทอมนโทนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ สังเกตจากคำที่มีรอหันค่ะ เช่นคำว่าสัน คำว่าธรรม คำว่าวัน คำว่าบรรพต คำว่าภรรยา บรรณารักษ์ มัญญาต กรรม ทัศนะ คำว่าศัพท์แบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่ยังไงเราก็ต้องระวังนะคะว่าบางคำของภาษาเขมรก็มีรอหันเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นคำว่าบรรพตอย่างเช่นคำว่าบรรทัดอย่างนี้เป็นต้นนะคะ บรรทมนะคะ เราก็ต้องคอยสังเกตนะคะ ค่ะวันนี้นะคะครูฝากหลักการสังเกตให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติม 7 หลักนะคะ ก็ให้นักเรียนลองทบทวนให้เข้าใจนะคะ หากนักเรียนไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนอยากมีความรู้เพิ่มเติม นักเรียนก็สามารถศึกษาได้จากในหนังสือวิวิธภาษาหรือในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ